นะครับ หลักสุดท้ายครับผม <coughs> แต่ขวดฮะตูดกระดกนะครับผม หรือเปล่า หรือมันกระดกเองหรือยังไง ลองดูนะครับผม ลุ้นด้วยกันเลยครับ ผมมาสายขึ้นไว้ข้างบนด้วย ดูสายดึงไปนู่น มองเห็นเลยนะครับผม สายดึงนั่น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 โดนโดนโดนเอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนนั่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 นอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายครับผมไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายครับผมเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน นี่นะครับนี่ครับ ปลาช่อนอุ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะครับ อันนี้ครับผมช่วงเช้าผมมาดูเบ็ดโฟมครับผมเบ็ดขวดครับผม น้ำตรงนี้ของบ้านผมนะฮะตอนนี้ลึกอยู่ประมาณสัก3 เมตรนะครับผมเพราะว่าน้ำขึ้นเยอะครับผม เดี๋ยวผมพาดูด้วยกันเลยนะฮะ นะครับผมขวดแรกอะ โอ้โหเสียวปลาช่อนครับผม กบเลยครับผม โอ้ ไม่หอมกินครับผมเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผม ขวดนี้ยังนะครับ นี่ครับผม แล้วขวดนู้นครับผม ขวดนู้นยังไงเนี่ยขวดนู้น แลตูดขวดกระดกครับผม อย่างนี้ กระดกเองหรือว่ามันมีตัวประดึง แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมเอาสายขึ้นไว้ข้างบนฮะสายดึงตึงลงไปครับผมลุ้นด้วยกันเลยครับผม อันนี้นะครับผมอย่างนี้สายดึงตึงเปี้ยสายดึงตึงลงไปข้างล่างเลยฮะเดี๋ยวลุ้นครับผมโดนไม่โดนนะฮะ อย่างนี้ดึงไปข้างในครับผม ไม่โดนครับผม มาหย่อนมาแล้วฮะ ดึงมันดึงครับแต่ว่าไม่ติดครับผม เอ้ย พลาดครับผมไม่เป็นไรพลาดครับพลาดครับผม เดี๋ยวเย็นเกี่ยวใหม่ฮะอันนี้ เดี๋ยวตัวเบ็ดไปข้างบนนะฮะ ไปครับผมดูหลังต่อไป อ๋ออยู่ฝั่งนู้นนะรถมา ผมจะดูหลังนี้ก็ได้ ตรงนี้มีสองหลังครับผม อย่างนี้ดูนะเป็นยังไง ฮะ ลงเบ็ดไว้ <laughs> โอ้เงียบเลยอ่ะไม่ค่อยมีปลาตะบูน ทุกเบ็ดนี่ไหมเหยื่อหอย
รีวิวพ่อไปด้วยเลย
เออ
TikTok เรา
<laughs> ตากล้อง
แล้วเรือแพงไหมอย่างเงี้ย
เรือของอันหนึ่งก็อันหนึ่งแกซื้อมาประมาณสัก 5,000 กว่าบาทนี่นะ ผมจะซื้อไง ซื้อไว้ลงเบ็ดลงเนี่ย พายท้ายไม่ได้หรอก พายท้ายไม่ได้มันหมุนเบา
โดดลงมาเฮ้ย
<laughs> โอ้แถวนี้น้ำลึกก็ดูอ่ะ <laughs> ต้องพูดถึงเลยอ่ะน้ำท่วมหัว <laughs> เฮ้ยฝั่งตะบูนนี่อย่างเดียวก็ลึกแล้วอ่ะ เออใช่ เฮ้ยสายไปไหน โอ้นี่ไปนี่ข้างใน โอ้ลากไปไหนวะเนี่ย ปลาเล็กมั้งเนี่ยลากอย่างนี้ ฮะ ตัวสี่ขาเหรอ <laughs> นี่เนี่ย โอ้โห เอาผม นี่ครับผมดูนะปลาดุกครับผม นี่ครับ เห็นแล้วครับผม เจอแล้วครับ ปลาดุกครับผม โหลากซะจน นี่เลยครับ ตากล้องเดินมาได้ไหมตากล้องเดินมาค่อยๆเดินมา เดินมาได้ไหมค่อยๆนี่มา ตากล้อง ค่อยๆเดินมานะฮะ นี่ครับผม โอ้ พอจะเห็นตัวค่อยๆเดินมานะ ติด ไปทางไหนละนี่ครับผม โอ้เดี๋ยวปลดก่อนนะ ลากติดแล้วครับผม ได้แล้วครับมาแล้วครับผมโอ้ปลาดุกตัวน้อยนิดเดียวเอง <laughs> ได้ฮะเนี่ย ติดเกือบหลุดเลยตายปลาดุกครับ <laughs> ปลาดุกครับ ปลาดุก ติดตายนะ <laughs> ลากครับผม <laughs> เดี๋ยวผม ปลามันเข้าข้างหมดนะ ถ้าปลาน้ำนิ่งน้ำมันล้นฝายด้วยอะ ที่บ้านผมอะนี่ครับผม อันนี้ผมว่า ยังไงเนี่ยเดี๋ยว อันนี้ผมปล่อยสายหย่อนนะเนี่ยเมื่อคืนนี้ใช่ไหมเนาะใช่ไหม ครับผมเมื่อคืนนี้ผมปล่อยสายหย่อนนะฮะ เช้ามาตึงปะตึงนะครับผมลากลงไปตึงนะอย่างนี้ผม ตากล้องอยู่ตรงกลางดีๆนะ เดี๋ยวดูด้วยกันนะฮะ นี่ครับผม ดูนะโอ้โหลากเข้าในครับผม เอาละทีนี้ โอ้โห จะไหวกันไหมเนี่ย ท่านผู้ชมครับผม หนีเปล่า โอ้ยหนีครับผมปลาไหลครับผมปลาไหลมาดึงครับผม นี่ครับตากล้องมาตากล้องมาครับตากล้องมาเลยตากล้องมานี่ค่อยๆเดินมา ตากล้องค่อยๆเดินมา โอ้โหปลาไหลนี่เองครับผมเดินมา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 นั่งนี้เดินมาเลยเดินมา เดินมา มานี่ตากล้อง พอโอเคโอ้โหน้ำ ลึกโอ้โห หมอนจะเข้าได้ไหมเนาะ มันจะพากันจมนะตากล้องทั้งตากล้องทั้งผมนะครับผม เอางี้ดีกว่าครับ balance น้ำหนักไม่ได้ครับเรือเริ่มจะจมครับผมเดี๋ยวให้ตากล้องถอยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาก่อนนะครับผม โอ้โหฮะน้ำลึกตรงนี้ ตึก2 เมตรนะครับผมปลาไหลโอ้ ไม่น่าเชื่อว่าปลาไหลจะ ลงมากินน้ำลึกขนาดนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับผม ไม่เป็นไรครับผม อย่างนี้ก็ยังถือยังมีตัวครับผม ปลาไหลก็ปลาไหลก็ดีครับผมได้เหมือนกันฮะ ไม้ขึ้นไหมไม้ขึ้นไหม ขึ้นนะโอเค ถ่ายแล้วเดี๋ยวไม่มีไมค์ให้ท่านผู้ชมอย่างเงี้ยไม่มีเสียงให้ท่านผู้ชมได้ยินนะ ไม่ได้ครับผม ต้องมีเสียงนะฮะ โอ้ ตัวนี้ แต่กินน้ำลึกนี่คือ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยครับผมไซโลครับผม นี่นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผม ตายครับผม แต่ตายไม่น้อยครับตัวนึงครับครึ่งโลเลยครับผม ไม่น้อยไม่น้อยครับตัวไม่น้อยด้วยครับ อย่างนี้ ยังมีแต้มครับผมแต้มที่2มาแล้วนะครับ ไปไหนโอ้โห ปลาไหลครับผมยิ่งสาย เขาดึงแบบเต็มที่เลยฮะ จะให้ตากล้องมาถ่ายให้ดูตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับผม เรือ balance น้ำหนักไม่ได้ฮะเดี๋ยวพาจมกันทั้งคู่ครับผม เดี๋ยวดูตรงนี้ด้วยกันครับผม นี่ครับผม ใกล้จะตรงนี้แล้วครับ นี่ โหพอจะเจอตัวนะครับผม มาแล้วนะครับนี่ครับผมนี่นะครับโอ้เห็นไหมครับผม ชัดเจนนะครับ ปลาไหลมาแล้วครับผมปลาไหลปลาไหล มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับ ฝ่าจะนี่นะครับฝ่าจะเจอตัวนะครับแหวกกันจนโอ้โห ถ้าดึงอย่างนี้นะครับถ้าเบ็ด ดึงถ้าเบ็ดถ้าลงน้ำลึกนะฮะแล้วดึงสายอย่างนี้ฮะ มีตัวแน่นอนครับผม อย่างนี้ได้ตัวแน่ๆครับ ฮะไปฮะ นี่ครับผม โห
นี่นิดเดียวหนูก็จะเข้าด้วยแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้โหครับผม ดูก็ดึงเลยฮะ ตัวนี้ไซส์ประมาณครึ่งโลครับผมปลาไหลนะฮะ เนี่ย มีแต้มมาแล้วครับมีแต้มมาแล้ว โอ้โห เพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยผมลงไว้ในชายป่าอย่างเงี้ยฮะ ผมลงไว้ในชายป่าหนูนะดูมันดึงเข้าไปนู่นเลยฮะแต่ตรงนี้น้ำลึกด้วยนะฮะ ลึกทั้งแนวเลยครับตรงนี้ฮะ น้ำลึกทั้งแนว มีแต้มมาแล้วครับมีแต้มมาแล้ว นี่ครับผม มีแต้มครับผมนี่ฮะนี่ครับผม นี่ครับ ตัวสวยเลยครับผมครึ่งโลครับผมได้แน่นอนครับผมไปครับหลังต่อไปครับ ดึงมาแต่ไม่ติดนะ เดี๋ยวไปดูหลังนู้นนะเฮ้ยหลังนู้นแลทำไมแลไอ้ขวดแลตูดกระดกครับผม <laughs> ตรวจขวดตูดกระดกเลยนะครับ นะครับหลังสุดท้ายครับผม <coughs> แต่ขวดฮะตูดกระดกนะครับผม หรือเปล่า หรือมันกระดกเองหรือยังไง ลองดูนะครับผม ลุ้นด้วยกันเลยครับ ผมมาสายขึ้นไว้ข้างบนด้วย ดูสายดึงไปนู่น มองเห็นเลยนะครับผม สายดึงนั่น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 โดนโดนโดนเอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนนั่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 นอ้าวอ้าวอ้าวยังไม่ตายยังไม่ตายครับผมไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ยังไม่ตายครับผมเดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหน นี่นะครับนี่ครับ ปลาช่อนอุ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ไซส์ประมาณครึ่งโลครับผมตัวนี้ ไม่ครึ่งโลครับผมไม่โหพันนี่เละเทะเลยครับผม เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับผมเดี๋ยว อ๋อ ตัวนี้กินกลืนไหมเนี่ย กินคืนครับผมกินคืนครับกินคืนครับผม เดี๋ยวผมตัดสายพันธุ์ก่อนนะฮะ อ้าวมีปลาช่อนครับผมวันนี้ มีปลาช่อนนะครับมีปลาช่อนเห็นแล้วครับผม ไซส์ไม่ถือก็ว่าใหญ่แต่ก็ มีแต้มครับผม ก็มีแต้มครับ นะวันนี้3แต้มนะครับผมวันนี้เห็นแล้วครับผม เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ มีปลาอยู่ครับผมมีปลาได้ปลานะครับผมวันนี้ เนี่ย <coughs> มีหน้าฝาย ครับผมเดี๋ยวผม ปลดแป๊บนึงฮะ ดิ้นจนเหนื่อยแล้วครับเนี่ยฮะ ดิ้นจนแบบว่าจะไม่ไหวแล้ว เหนื่อยจัดครับผม นี่ครับผม นี่ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผม กินกลืนครับผมอย่างนี้ไม่ต้องกลัวหลุดครับผมสบายสบายครับผมอย่างนี้ สามตัวสามตัว สามตัวใหญ่ๆฮะ ได้ต้มเลยครับผม นี่ครับผม คืนนี้หลังสุดท้ายผมผูกไว้นี่นะนี่ครับผมว่าแล้วถ้าขวดจมๆนี่ได้เรื่องฮะ ในฟาร์มแน่นอนครับผม เบ็ดขวดก็ ยังทำงานเหมือนเดิมครับผม ขอได้กินครับผม นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับผมเอ้ย ใช้ได้เลยครับผมนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้ ถ้าไซส์ใหญ่ๆสักไซส์ประมาณสัก สักประมาณสักโลนะอันนี้ก็เกือบโลนะครับผมเนี่ยตัวนี้เกือบโลครับผมถ้าตัวใหญ่กว่านี้หน่อยเกือบเลยได้โลเลยครับผม ครับผม ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมและช่อง YouTube ด้วยนะครับผม ทั้ง YouTube ทั้งแฟนเพจเลยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับว่าวันนี้3ตัวนะครับผมสวัสดีครับ